สวัสดีค่ะ JK โน มาแล้วนะคะ ทุกท่านมาแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะที่ดินเนื้อที่ หกสิบสาม ตารางวาค่ะ พร้อมตัวบ้าน บ้านปลูกหนึ่งชั้นด้านในและบ้านน็อกดาวน์หนึ่งชั้นด้านนอกนะคะ พื้นที่สวนปลูกต้นไม้ด้านข้าง และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับจอดรถอีกด้วยนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างในวันโอนออกคนละครึ่งนะคะ น้ำไฟฟ้าบ้านพร้อมทั้งสองหลังนะคะ อายุ สอง ปี ทำเลดีด้วยค่ะทุกท่านอยู่ใกล้ตลาดไท ตลาดวังน้อย สนามกอล์ฟ สนามแข่งรถนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง มีบ้านเลขที่ มีใบอนุญาตก่อสร้างเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ตำบลคลองห้านะคะ เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อสายตรงเข้าไปเลยนะคะ เบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิป สามารถสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ JK โน แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ